สวัสดีครับพ้อกันมื้อนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าเห็ดครับ พิกัดเก่าแล้วครับป่าบ้านหนองเม็กครับ ช่วงนี้ก็เห็ดวายครับบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อแล้วครับ ครับไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังยังพอได้เก็บอยู่เนาะครับนี่ครับ ไปครับ ดอกแรกแหกมันครับ เห็ดก่อยางงามเลยครับ ครับอีกดอกหนึงครับเห็ดก่อครับ มาเป็นเห็ดโคนครับ ดอกใหญ่แล้วครับเห็ดโคนครับ ครับเป็นอีกสองดอกครับเห็ดโคน ครับกำลังโผล่ครับ ครับเป็นเห็ดโพนเห็ดไข่คือเอาครับ ครับดอกน้อยครับ ดอกงามเลย ครับอีกดอกหนึงครับ ครับเห็ดแดงครับ ครับอีกสองดอกงามเลยครับนี่ เห็ดแดงบางครับ ดอกนึงครับ ครับเห็ดแดงครับ ดอกงามเลย ครับดอกน้อยครับ ครับดอกหนึ่งครับ ครับดอกงามนะครับเห็ดแดงครับ ตูมงาม ดอกหนึ่งครับ ครับเห็ดข้าวดินครับไว้เห็ดหนาขาวครับ จูมงามเลยครับ ครับพ้ออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดโพนเห็ดไข่ครับ ดอกงามครับ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดแดงบางครับ ดอกงามครับ ครับเห็ดก่อครับ ดอกน้อยครับ เห็ดขาวดินครับ ครับเห็ดขาวดินนี่ครับ ดอกงามครับ ครับดอกน้อยครับ ครับเห็ดขาวดินครับ ดอกงามครับ ครับดอกงามเลยครับนี่ ดอกเดียวครับ พอแล้วครับ ดอกยางงามเลยครับ ครับอีกดอกครับ งามๆครับ ครับดอกงามเลยครับ